สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ขาหมูระหว่างที่มันขับรถไปขึ้นศาลในวันพรุ่งนี้นี่นะคะก็มีการไลฟ์มีการพูดถึงและมีการบอก ว่าจะวางมือแล้วเป็นอวสานสายฟาดจริงๆค่ะ
ฟาดเรื่องที่สมควรใช่ไหมครับโอเคครับก็ฟาดเรื่องที่สมควร นะครับ ก็ คือคุณทะเลาะกับผมอ่ะคุณก็เล่นผมดิใช่ป่ะคุณมาเอาพ่อแม่ผมไปเล่นอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรื่องนะครับมันไม่ใช่วิธีของนักเลง นะครับจะด่าผมด่าเลยนะครับผมไม่ว่าเต็มที่เลยใครเกลียดผมใครด่าผมด่าเลยผมไม่ว่าครับเต็มที่ของพวกคุณไปเลย แต่ขอร้องให้อย่างเดียวนะครับว่าอย่าเอาครอบครัวผมมาเล่นนะครับพ่อแม่ผมก็ไม่เคยเอาครอบครัวใครมาเล่นไม่เคยพาดพิงถึงครอบครัวใครถ้าผมไม่โดนคุกคามก่อนนะครับสิ่งที่ผมโดนผมต้องออกมาปกป้องครอบครัวผม นะครับผมออกมาปกป้องนะครับลูกผมนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่มันผ่านมาที่ผม ออกมาฟาดออกมาอะไร จริงๆแล้วผมเป็นคนสนุกสนานนะครับ เป็นคนสนุกสนานนะครับเฮฮาปาร์ตี้นะครับเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากฟาดใครหรอกนะครับมันไม่มีประโยชน์ นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะอันนี้ผมพูดในมุมมองของผมนะ ส่วนใครจะฟาดก็ฟาดไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่เมื่อ FC ไม่อยากให้ผมฟาดผมก็จะเบาลง นะครับจะเบาลง นะครับส่วนใครจะว่าผม อะไรยังไงว่าได้เลยครับผมไม่ว่า นะครับ อย่างบุหลันนะครับยายเกิบนะครับยายด่างยาตายจะด่าก็ด่าไปครับขอแค่นี้นะ แต่อย่ามาเอาครอบครัวผมลงเข้าไปเกี่ยวแค่นั้นเอง นะครับ จะด่าก็ด่าไปนะครับผมก็ไม่ได้ถือ คิดว่ามันเป็นคอนเทนต์นะถ้าคุณอยากจะด่าผมก็ด่าไปผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะครับแต่อย่าเอาครอบครัวผมมาเล่นนะครับมันไม่ดี นะครับถ้าคุณถูกเอาครอบครัวมาเล่นบ้างคุณจะรู้สึกยังไง นะครับถูกต้องไหมครับผมพูดถูกไหมอ่ะ ถูกต้องไหมนะครับ ผมไม่ได้กลัวหรอกนะครับแต่ผมดูแล้วมัน ผมไม่อยากเอาลดค่าของตัวเองไปเล่นกับคนพวกนี้ นะครับ ผมไม่อยากลด ตัวเองไปเล่นกับคนพวกนี้ นะครับ
ตั้งแต่มีการออกมาเล่นงานอบรมแล้วก็สุเทพออกมากราบ ข้างแคมอีเถิกเนี่ยก็จะเห็นว่าสายฟาดทุกคนตอนนี้ก็ออกมาขอโทษขอโพยทุกคนออกมาบอกจะวางมือจะเพลาลงอย่างนู้นอย่างนี้กันเราเห็นชัดๆว่ามีการปรามกันแล้วว่าพวกมึง ฟาดกันเองขนาดนี้ได้ยังไงว่ามึงไม่มีปัญญาจะไปฟาดคนอื่นแล้วหรืออะไรอย่างนู้นอย่างนี้แล้วหลายคนก็โดนคดีอะไรกันเยอะแยะมากมายมันก็เลยเริ่มระบาดคือถ้าไปฟาดคนอื่นก็โดนคดีก็เลยหันมาฟาดกันเอง พวกสายฟาดก็ ใกล้จะถึงจุดจบเต็มทีก็คือมีการบอกวางมือแต่ดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะเพราะคิดว่าคนพวกนี้ มีรายได้ดีกว่าในการฟาด ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอมันขาดเงินขึ้นมาขาดของมันก็ต้องลุกขึ้นมาฟาดกันอีกแล้วค่ะโดยเฉพาะจริงๆแล้วการฟาดกันเองเนี่ย เขาได้ยอดวิวมากกว่าการฟาดอีกฝั่งหนึ่งด้วยซ้ำไปเพราะมันทำให้คนตื่นเต้นว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอยากรู้ เวลาการฟาดฝ่ายอื่นเนี่ยเขาจะได้แต่เฉพาะยอดวิวของฝั่งเขาแต่พอเขาฟาดฝ่ายเดียวกันเนี่ยเขาจะได้ยอดวิวของตัวเองและยอดวิวของอีกฝ่ายดิฉันก็จะอยากรู้ว่าเฮ้ยมันฟาดอะไรกันวะทุกคนก็จะเป็นสายเผือกเข้าไปดูเขาจะได้ยอดวิวเยอะขึ้นดังนั้นเดี๋ยวมันจะมีการฟาดกันเองต่อไปละค่ะ แต่ดิฉันจะมาค้านอะไรบางอย่างที่ผู้ชายคนนี้พูดออกมาคือบอกว่าเกลียดเขาโกรธเขาด่าเขาได้แต่อย่าลากครอบครัวอย่าลากลูกเมียเข้ามาเล่นเพราะว่ามันไม่แมนมันไม่ดีดิฉันต้องบอกว่าตอนที่คุณพูดถึงลูกพิการของไอ้มุนีนะดิฉันเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะดิฉันยังอยากนะไอ้เวรนี่ ถ้ากูตบหน้ามึงไม่ได้กูอยากตบหน้าลูกมึงแทน คุณเองเป็นคนเริ่มก่อนไปบูลลี่เด็กว่าเป็นเด็กพิการมึงหาเงินไปเลี้ยงลูกพิการมึงอย่างนี้ คุณเป็นคนเริ่มก่อนค่ะ และจะบอกให้ว่าการที่คุณรู้ว่ามุนีไม่อยู่บ้านแล้วรู้ว่ามีแต่คุณยาย อยู่กับน้องพลอยอยู่กับเด็กเด็กเท่านั้นเองเนี่ย คุณไปถึงหน้าบ้านเขา คุณเป็นการข่มขู่เขาและ เป็นการข่มขู่คุณยายไปในตัวด้วย คุณไปบูลลี่ครอบครัวเขาอย่างนี้ทำไมคุณเป็นคนทำไอ้พวกเรื่องสารเลวก่อนทั้งนั้น อย่างคุณเองคุณก็เคยพูดถึงอย่างการที่คุณบอกว่าดิฉัน เป็นแม่ยายของทนายตั้มนั่นก็คือแทนที่จะพูดถึงตัวดิฉันตรงนี้คุณก็ไปพูดถึงครอบครัวไปและเป็นการมโนล้วนๆมีหลายคนที่เอาไปพูดถึง ลูกสาวดิฉันลูกสาวดิฉันพิการอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งดิฉันไม่ได้เอาลูกสาวมาออกสื่อ ดิฉันไม่ได้ลากจิกหัวลูกออกมาเหมือนอย่างไอ้พวยกับอีเถิกที่ลากลูกออกมาขายตัวหากินใน YouTube พวกคุณมาพูดถึงลูกดิฉันครอบครัวดิฉันทำไม มีการพูดถึงพ่อแม่มันอย่างนู้นอย่างนี้ คุณนั่นแหละเป็นคนเริ่มก่อนแล้วคุณบอกปกติคุณไม่ค่อยอยากฟาดโถไอ้ตอแหล คุณนี่แหละตัวเริ่มเลย แต่คุณน่ะจะไปตุดให้คนอื่นฟาดพอใครเขาฟาดแล้วคุณก็จะเอามาเสริมดูดคลิปมาเสริมเสริมเสริมแล้วพอถึงจุดหนึ่งพอมั่นใจว่าเนี่ยคนจะเฮแน่แล้วจะขึ้นเองนะทีเนี้ยดูที่คุณทำกับคุณยายจำลองสิ ดูสิ่งที่คุณทำสิ จากนั้นคุณเองก็ยังพูดถึงคุณยายจำลองเรื่องชู้เรื่องอย่างนู้นเรื่องอย่างนี้เห็นไหมคะคุณเองคุณก็ไม่แมน เวลาคุณฟาดอะไรที่มันจะหยิบมาโกหกพกลมได้หยิบมาพูดมาทำร้ายได้คุณก็เอาหมดเหมือนกันแต่พอมาตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะไปทำคลิปที่ดงดอกเพราะที่กกอกมันไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีอะไรจริงๆ บริษัทเดี๋ยวมันจะไปอยู่ทางนู้นหมด เพราะฉะนั้นคุณไม่มีอะไรที่กกอกถ้าคุณจะเข้าไปดงดอก คุณจะฟาดไม่ได้ คุณถึงต้องวางมือ ตอนนี้จะออกมาบอกว่าอย่ามาฟาดลูกผมอย่ามา เอาลากลูกเมียผมช่วยไม่ได้ค่ะดิฉันบอกแล้วว่า คุณทำช่องให้ลูกคุณถ้าลูกคุณออกมาทำอะไรแล้วดิฉันเห็นว่ามันน่าเกลียดหรือมันไม่ดีดิฉันก็ตำหนิ คุณดึงลูกคุณออกมาขายตัวใน YouTube เองนะอย่าลืม เพราะฉะนั้นคุณต้องรับคำวิจารณ์ให้ได้ อย่าบอกว่าอย่ามาลากลูกผมอย่างนั้นคุณนั่นแหละเป็นตัวต้นดิฉันยังจำวันที่คุณว่าลูกมุนีพิการได้เลย ตัวคุณเองนั่นแหละเป็นคนเริ่มต้นสงครามอันนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องรับผลของมัน ทุกครั้งที่คุณออกมานั่งด่าคนนู้นคนนี้ดิฉันจะลากไส้อีเหล่าเกี้ยสามผัว ออกมาให้ทุกคนเห็นว่าอีนี่มันทิ้งลูกคนโตมันไปอย่างไร เพื่อที่จะมาหลงกับไอ้ผู้ชายที่เอาที่20 ไร่มาหลอก ให้มันมีลูกด้วย จำไว้นะคะ คุณทำกับคนอื่นยังไงตอนนี้อย่ามาบอกว่าวางมือจะมาขอให้หยุดไม่มีใครเขาหยุดแล้วค่ะเพราะคุณเป็นคนเริ่มก่อน คุณฟาดใคร เมียคุณ จะโดนลากไส้ออกมา ว่ามันเคยเป็นใครเป็นอะไรยังไง มันก็เหมือนกับการที่พวกคุณไปฟาดคนอื่นแล้วเขา แทนที่เขาจะมาตอบโต้คุณเขาก็ไปเล่นไอ้พวยเพราะเล่นไอ้พวยมันกว่าเล่นอีเถิกมันกว่าแสบกว่า ทำนองเดียวกันค่ะ ตอนที่พวกคุณฟาดกันฟาดพระอาจารย์ฟาดคนนู้นฟาดคนนี้ไม่มีใครห้ามใครตอนที่ด่าพระด่าเจ้าด่าทนายสมเกียรติไม่มีใครห้ามไอ้เจ้าปู่สักคนหนึ่งตอนนี้มาบอกไม่อยากฟาดแล้ว สายไปแล้วค่ะ มันสายไปแล้วค่ะช้าไปต่อย ต่อให้คุณอยากวางมือยังไงคุณก็ยังมีคราบของความชั่วร้ายความเร็วนั้นอยู่และคุณก็ยังต้องรับกรรมอันนั้นต่อไป อย่ามาบอกว่าคุณฟาดเพื่อเหตุผลถ้าใครมาทำร้ายลูกเมียคุณเริ่มทำร้ายลูกเมียเขาก่อนเขาถึงได้ทำร้ายลูกเมียคุณตอบโต้ ใครเริ่มก่อน ก็จะจบที่คนนั้นแหละค่ะ